ทุกครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ อันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ มันมีความจริงที่น่าเหลือเชื่ออยู่ดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งครับ สี่นาทีนะครับ ความร้อนจะสูงประมาณ สี่ร้อย องศาเซลเซียสนะครับ สองนะครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ถ้าท่านดมเข้าไปในปอด ปอดท่านจะสุกนะครับ และจะทำให้เราตายในทันทีนะครับ อันที่สามครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้จะมีกลุ่มควันปกคลุมหนาแน่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ หรือแก๊สพิษต่างๆ มีเยอะแยะไปหมดนะครับ ดังนั้นท่านเห็นว่าเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้กลุ่มควันแก๊สพิษมันมีค่อนข้างที่จะเยอะ วิธีการเอาตัวรอดนะครับ ถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาจึงจะให้เรารู้จักกระบวนการหนี หนียังไงให้ปลอดภัยนะครับ ขั้นตอนการหนีนะครับเขาบอกว่าก่อนจะหนีถ้าเกิดเจอกลุ่มควันปกคลุมหนาแน่น ให้ท่านหาผ้าปิดที่จมูกนะครับ ถ้ามีผ้าแล้วก็แนะนำให้ผ้านั้นท่านเอาไปชุบ เอาไปชุบน้ำที่มันสะอาดนะครับ ชุบน้ำที่สะอาด ถ้าไม่มีน้ำสะอาดก็ไม่ต้องชุบน้ำอย่างอื่นนะครับ บางคนว่าเอาน้ำอาจจะเป็นน้ำฉี่หรือน้ำสกปรกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปชุบ เอาผ้าธรรมดานะครับ ปิดที่จมูก การปิดนะครับ แนะนำให้ท่านปิดให้ครอบทั้งสองจุด ก็คือบริเวณที่จมูกและปากนะครับ จมูกและปากนะครับ ครอบนะครับ ถ้ามีน้ำชุบหน่อยนะครับ ปิดนะครับ นี่คือถ้าท่านมีผ้านะครับ ใช้ผ้าปิดที่จมูกนะครับ ปิดที่จมูกและปากนะครับ เมื่อปิดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้กระบวนการหนีก็ให้ท่านทำตัวให้ต่ำนะครับ ทำตัวให้ต่ำเพราะส่วนใหญ่ออกซิเจนจะอยู่ห่างจากพื้นประมาณหนึ่งฝ่ามือ ออกซิเจนจะอยู่ห่างจากผนังประมาณหนึ่งฝ่ามือ ดังนั้นทำตัวให้ติดแล้วก็ต่ำไว้ก่อนนะครับ การติดก็ติดยังไงครับ ก็คือดันไปให้เจอผนัง เมื่อดันตัวเองให้เจอผนัง เราจะใช้หลังมือแตะนะครับ ใช้หลังมือแตะ เพราะว่าในบ้านของเราส่วนใหญ่ก็คือว่านะครับ จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้า <coughs> มีสายไฟนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าพวกสายไฟโดยปกติแล้วนะครับ มันก็จะมีฉนวนหุ้มอยู่แน่นอนนะครับ แต่ถ้ามันโดนไฟลวกหรือโดนไฟไหม้นะครับ พวกสายไฟก็จะเกิดการละลายนะครับ เกิดละลาย เมื่อละลายเสร็จปุ๊บข้างในก็จะเป็นทองแดง ดังนั้นเมื่อเกิดทองแดงเปื่อยๆออกมาอย่างนี้ก็จะมีไฟรั่วไหลได้ สัญชาตญาณของคนถ้าใช้หลังมือแตะนะครับ เวลาโดนไฟดูดมือจะเด้งกลับนะครับ แตะปุ๊บโดนไฟดูดปั๊บมือจะเด้งกลับนะครับ แต่ถ้าเราแตะอย่างนี้นะครับ แตะอย่างนี้ เวลาโดนไฟดูดมือเราจะกำนะครับ การที่เราแตะเราแตะหาอะไรนะครับ เราแตะหากลอนประตูนะครับ เพราะผนังมีสองจุดที่จะทำก็คือมีประตูกับหน้าต่าง ดังนั้นเราจะเราจะคลำหากลอนประตูกลอนหน้าต่างนั่นแหละครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าแตะแนะนำให้แตะหากลอนประตูมากกว่า กลอนประตูส่วนใหญ่จะสูงประมาณนะครับ ประมาณแนวเข็มขัดนะครับ แนวเข็มขัดนะครับ ก็ใช้หลังมือแตะ ถ้าแตะปุ๊บเจอกลอนประตู เราก็จะทดสอบความร้อนก่อนนะครับ แตะไปที่กลอนประตูก็สมมุติ สมมุติหมัดผมเป็นประตูนะครับกลอนประตูผมก็จะแตะดูความร้อนครับถ้าแตะแล้วร้อนแสดงว่าข้างนอกน่าจะมีไฟรออยู่นะครับเราจะไม่เปิดประตูถ้าจะเปิดให้เปิดลักษณะเหมือนเรายืนอยู่หลังประตูนะครับถ้าเจอไฟแวบก็รีบปิดเข้าไปนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่เปิดเราต้องหาทางออกทางอื่นแล้วครับการหาทางออกทางอื่นแล้วก็ต้องหาพวกที่ อาจจะเป็นหน้าต่างนะครับถ้าอยู่ชั้นสองนะครับก็อย่าใช้วิธีการกระโดดลงมานะครับเพราะถ้าการกระโดดลงมานั้นถ้าเราหัวลงก่อนก็คือคอหักถ้าเราขาลงก่อนอาจจะขาหักได้ หาเชือกนะครับหรือหาผ้าปูที่นอนนะครับ มัดขอบประตูหน้าต่างแล้วโรยตัวลงมานะครับโรยตัวลงมาจากชั้นสองอย่างน้อยลงมานะครับขาเราก็ไม่ถึงขั้นที่จะหักนะครับ อ้าวต่อไปครับ ผมมี อุปกรณ์ที่ป้องกันกลุ่มควันแก๊สพิษนะครับ ก็คือถุงพลาสติกนะครับ ถุงตัวนี้นะครับก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเอาเก็บไว้บริเวณในห้องนอนครับเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เราก็สามารถตักอากาศให้อยู่ในถุงตัวนี้เพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปหายใจได้นะครับ ในภาวะปกตินะครับถุงตัวนี้นะครับถ้าท่านหายใจในสภาวะปกติ เราจะหายใจในถุงในในถุงใบนี้ได้นะครับประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ แสดงว่าถ้าเราหายใจในถุงตัวนี้ก็ถือค่อนข้างที่จะได้นานเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วถุงที่ใช้สำหรับการตักอากาศ หายใจนั้นจะเป็นของที่ ใช้เฉพาะของ ดับเพลิงจริงๆก็มีขายนะครับก็จะราคาแพงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราไม่มีก็เอาถุงทั่วไปที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดนั่นแหละครับ วิธีการตักอากาศนะครับถุงตัวนี้ถ้าเราจะตักอากาศให้ตักจากพื้นขึ้นมานะครับ ตัดจากข้างล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ <coughs> อย่าตักจากข้างบนลงไปข้างล่างเพราะถ้าเราตักข้างบนลงไปข้างล่างนะครับข้างบนส่วนใหญ่เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้กลุ่มควันจะลอยขึ้นด้านบน เมื่อกลุ่มควันลอยขึ้นด้านบนปุ๊บข้างบนเนี่ยจะมีแต่แก๊สพิษทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเราตักข้างบนลงมา เราก็ตักเอาแก๊สพิษเข้าไปเต็มๆครับแล้วเราต้องตักจากข้างล่าง ตักเสร็จปุ๊บนะครับ ครอบที่ศีรษะนะครับ จากนั้น มัดปากถุงให้แน่นนะครับ มัดปากถุงให้แน่นเราก็จะมีออกซิเจนส่วนตัวในการหายใจ แล้วก็จะเดินไปครับอืม ถุงตัวนี้นะครับกันได้เฉพาะกลุ่มควันแก๊สพิษนะครับไม่สามารถกันในความร้อนได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดท่านสวมถุงตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับเวลาเห็นไฟไหม้นะครับอย่าวิ่งเข้าไปหาไฟนะครับ ให้ท่านวิ่งห่างๆไฟเพราะว่ามันกันได้เฉพาะกลุ่มควันแก๊สพิษเท่านั้นนะครับ บ้านเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราคุมแป๊บเดียวก็ลงออกจากบ้านได้แล้วนะครับนี่คือการหาออกซิเจนส่วนตัวไว้ใช้ขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วกลุ่มควันปกคลุมหนาแน่นนะครับนี่คือช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ใกล้ตัวที่ราคาไม่แพงหาได้ส่วนใหญ่นะครับเราลงจากบ้านเราไม่เกินหนึ่งนาทีหรอกครับบ้านเราไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ